สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับ DJI Phantom Thailand Live ค่ะสำหรับวันศุกร์นี้ทาง Facebook Fanpage นะคะ สิบ กันยายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พบกันเช่นเคยกับพิมพิมพ์ DJI Phantom Thailand ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเพื่อเป็นการอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับสินค้าที่เพิ่งเปิดตัวไปเทียบกับสินค้ารุ่นเดิมของเรา นั่นก็คือตัวใหม่ก็คือ DJI OM 5 หรือ OM 5 นั่นเองนะคะ ซึ่งลูกค้าก็ถามเปรียบเทียบกันมาเกี่ยวกับ ถ้าเกิดเทียบแล้วทั้งราคาและก็สเปคเนี่ยเทียบกับรุ่นเดิมของเราคือ DJI OM สี่ หรือในปัจจุบันที่เราขายกันนะคะ ก็จะเป็น DJI OM สี่ เอส อี นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเทียบกันแล้ว ตัวไหนคุ้มค่ามากกว่า แล้วก็มีสเปคแตกต่างกันอย่างไรสำหรับในไลฟ์วันนี้พิมพ์ก็เลยนำมาเปรียบเทียบแล้วก็บอกถึงสเปคที่แตกต่างกันให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบกันค่ะ แต่ว่ายังไม่มีสินค้า demo ให้ชมนะคะ เดี๋ยวต้องรอเปิดวางจำหน่ายนิดนึงสินค้ารอเข้าช่วงกลางเดือนค่ะ รอนิดนึงเดี๋ยวเอามาให้ดูกันแน่นอน เรามาดูเทียบสเปคกันเลยนิดนึงเพื่อเป็นความรู้นะคะ แล้วก็ประกอบการตัดสินใจกันนิดนึง จริงๆแล้วอุปกรณ์ DJI OM สี่ หรือว่า Osmo Mobile และก็ OM 5 เนี่ย เป็นอุปกรณ์กันสั่นของตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้ง Android และ iOS ค่ะ แต่ว่ามันจะมีสเปคที่แตกต่างกันนิดนึง เนื่องจากว่า OM 5 เนี่ยเพิ่งออกมาใหม่ เพราะฉะนั้นมันจะมีอะไรที่แปลกไปกว่า DJI OM สี่ เพื่อให้ทุกท่านได้เอาไปเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะคะ อันนี้มาดูอย่างแรกเลยค่ะสำหรับน้ำหนัก น้ำหนักเนี่ยเขาจะต่างกันประมาณ หนึ่งร้อย กรัมเลยทีเดียวนะคะ ประมาณ หนึ่ง ขีดค่ะ ซึ่งตัวไม้ของเขาเนี่ย ตัวรูปร่างของไม้ที่เขาพับได้เนี่ย อย่างตัว OM 5 เนี่ย น้ำหนักเพียง สองร้อยเก้าสิบสอง กรัม ตัว Magnetic Clamp ของเขาที่เป็นตัวยืดๆเนี่ย สำหรับตัวไม้ให้ดูก่อน สำหรับตัวไม้ของเขาตัวนี้ สำหรับตัวไม้ตัวแกนไม้เนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับตัวเก่าตัวเก่า สามร้อยเก้าสิบ กรัมค่ะ ถ้าเป็นตัวเก่านะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่ที่ยังไม่ได้มาอยู่ในมือพิมพ์มา สองร้อยเก้าสิบสอง กรัม น้ำหนักเบาลงค่ะ เพราะฉะนั้นรูปร่างเขาถ้าเกิดดูเทียบจากรูปเนี่ย ถ้าเกิดเทียบจากน้ำหนักเนี่ย ร้อย ร้อยกรัมก็ถือว่ารู้เรื่องอยู่ค่ะ นะคะ ส่วน clamp ค่ะ Magnetic Clamp ถ้าเป็นรุ่นใหม่ค่ะ ตัว clamp ของเขาเนี่ย แล้วก็ตัวใหม่ไม่มี Ring Holder ค่ะ ก็จะคือจะมี clamp อย่างนี้ เป็นเวอร์ชันสอง ซึ่งเวอร์ชันสอง ก็จะเป็นตัวเดียวกับ DJI OM สี่ เอส อี ค่ะ เท่าที่พิมพ์เช็คมาแล้วเรียบร้อย ดีไซน์ค่ะ ดีไซน์ตัว OM 5 ก็ยังคงพับได้เหมือนตัว OM สี่ แต่ว่าการพับเขาจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน เวลาการพับและการล็อกเขาจะดูเพรียวบางกว่า แล้วก็เล็กกว่าตรงทรงไม้ เขาจะดูเพรียวบางและก็เล็กกว่าค่ะ OM สี่ ก็พับได้เหมือนกัน ดูที่แกนยืดได้สำหรับ OM สี่ ของเราไม่ว่าจะเป็น สี่ ธรรมดาหรือ ซี เอส อี แกนยืดไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น OM 5 แกนจะสามารถยืดได้ สองร้อยสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ก็จะได้ระยะก้านประมาณนี้ ประมาณ เดี๋ยวนะ อ่ะ กล้องประมาณนี้ ทำให้เราเซลฟี่ได้ ซึ่งแกนที่ยืดออกไปแล้วค่ะ ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าเขาสามารถหักมุมได้หรือเปล่า แต่เมื่อวานที่เข้าอบรมแล้วเรียบร้อยค่ะ ตรงคอของเขาที่เป็นตัวล็อก gimbal ตรงเนี้ย เวลาปลดออกแล้วอะค่ะ ถ้าเป็น OM 5 นะ ไม่ใช่ OM สี่ พอยืดออกไปแล้วเรียบร้อย สามารถหักปรับระดับองศาของการยืดออกไป เพื่อให้สามารถเซลฟี่ได้ค่ะ เขาก็สามารถหักไม้ลงมาแบบลักษณะประมาณนี้ได้ หักจากแกนเลยค่ะ ใช้ได้ แล้วก็เป็นการล็อกนะคะ แล้วก็ทำงาน ซึ่งที่ยืดออกไปเนี่ยก็ยังคงเป็น stabilize เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาค่ะมาดูที่พอร์ตชาร์จโทรศัพท์มือถือ พอร์ตชาร์จโทรศัพท์มือถือสำหรับรุ่นเดิมก็คือ OM สี่ มันมีตั้งแต่ OM สอง หรือ สาม เนี่ยแหละ จะมีพอร์ตชาร์จโทรศัพท์เป็น ยู เอส บี มาให้ใช่ไหมคะ แต่สำหรับ OM 5 ไม่มีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี นะคะ ตัดออกเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็ลดช่องพอร์ตของเขาออกไป แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของเขาค่ะ ถ้าเป็น OM 5 อยู่ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของ OM สี่ ถ้าตัวนี้ OM สี่ อยู่ได้ สิบห้า ชั่วโมง OM 5 อยู่ได้ หกจุดสี่ ชั่วโมง ก็ประมาณ หก ชั่วโมง สี่สิบ นาที ถ้าเกิดพูดกันง่ายๆนะคะ และก็ระยะเวลาชาร์จ OM 5 ก็จะน้อยกว่า เพียง หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงเท่านั้น ส่วน OM สี่ ก็ประมาณ สองกับสาม ชั่วโมงค่ะ คือนานอยู่กว่าจะเต็ม เพราะว่าเขาใช้ได้ระยะเวลานานมาก คือกว่าจะหมดอะ <laughs> นานมากนะคะ ส่วน gimbal เนื่องจากว่า OM 5 เป็นอุปกรณ์ตัวใหม่ที่เพิ่งออกมา gimbal เขาจะมีอัลกอริทึมแบบใหม่ค่ะ ก็จะเป็น gimbal กันสั่นรูปแบบใหม่ ถ้าเกิดไปดูในเว็บของ DJI นะคะ เขาก็จะมีการปรับ gimbal ขึ้นมานิดหนึ่ง ส่วน gimbal ของตัว OM สี่ ก็ยังคงเป็น gimbal ตัวเดิมค่ะ แต่ว่า stabilize ได้ดีอยู่แล้วนะคะ การรองรับโทรศัพท์ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS ค่ะ ซึ่งเป็นทุกรุ่นอยู่แล้วอยู่ที่ขนาดของโทรศัพท์ จริงๆแล้วโทรศัพท์ถึงจะเป็น iPhone ตัว Mac อะค่ะ ก็ใช้ได้แต่ว่าแนะนำว่าต้องเป็นเคสที่สามารถถอดได้ จริงๆถอดเคสช่วย balance เรื่องน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็การติด clamp อะค่ะ จะต้องติด clamp ให้เขาอยู่ตรงกลางของตัวโทรศัพท์พอดี เป็นการ balance ที่ถูกต้องที่สุด ถ้าเกิดเราติดเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง มันจะไม่สามารถทำให้ balance ได้ ส่วนแกนที่บอกว่าจะติดเลนส์หรือไม่ บังเลนส์มุมวายหรือมุมอะไรหรือไม่ ไม่บังนะจ๊ะ ไม่บังค่ะ แกนเขาปรับมาตั้งแต่รุ่นตัว สาม แล้วนะคะ ต่อมาค่ะเป็น Shot Guide Shot Guide เป็นฟังก์ชันใหม่ค่ะ ซึ่งเข้ามาอยู่ใน OM 5 ซึ่งตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็น Shot Guide เนี่ย เขาจะมีเป็นวิดีโอ template อะค่ะ ถ้าเกิดให้พูดก็คือเป็นวิดีโอ template เป็นเหมือนตัวอย่างวิดีโอก่อนที่เราจะถ่าย เราสามารถเลือกโหมดหรือเลือกธีมก่อนได้ สมมุติเราจะถ่ายในร้านอาหาร เป็นก็เลือกเป็น Food City ในเมืองก็จะมีตัว template หรือว่าตัวอย่างวิดีโอให้เราเลือกว่าเราจะถ่ายลักษณะไหน ถ่ายถ่ายเสร็จแล้วเขาก็จะมีการ generate ให้ แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ไม่มีประสบการณ์ในการถ่ายวิดีโอค่ะ ตัวนี้จะช่วยได้ เราจะมีแนวทางในการถ่ายวิดีโอค่ะ เราสามารถถ่ายแบบตามเขาได้เลย แล้ววิดีโอที่ออกมาจะมีลักษณะคล้ายๆกัน ถ้าเกิดเราถ่ายตามเขาถูกนะคะ ต่อมาอ๋อส่วน OM สี่ ไม่มีนะจ๊ะ แอปพลิเคชันไม่ได้อัปเดตฟังก์ชันมาให้ณปัจจุบันนะ Active Track ค่ะสำหรับ Active Track ต้องยอมรับเลยว่าของ OM 5 ซึ่งพิมพ์ยังไม่ได้มีให้ทดลอง แต่ว่าเมื่อวานที่ดูในการอบรมเนี่ย Active Track ของตัว OM 5 ไวมาก เขาบอกว่าเขาได้เพิ่ม range ก็คือระยะที่เขา cap ตัวสมมุติว่าครอบตัวเราเนี่ย หรือเลือก Target ที่เป็นตัวเรา เขาเพิ่ม range ในการแบบระยะเผื่อกันหลุดให้มันกว้างขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นหลุดได้ยากยิ่งขึ้นค่ะ จับได้เร็วยิ่งขึ้น จะกระโดด จะวิ่ง จะซ้าย จะขวา จะหมุนยังไง อยู่รอดจ้ะ ปลอดภัย เดี๋ยวถ้าเกิดของมา เดี๋ยวพิมพ์จะลองฟังก์ชันนี้ก่อนเลย Active Track สี่จุดศูนย์ ซึ่งพัฒนาจาก สามจุดศูนย์ นะคะ ตัวสีค่ะ ถ้าเป็นตัว OM สี่ หรือ OM สี่ เอส อี สีก็จะมีสีเดียว ก็จะออกสีเทาประมาณนี้ เป็นสี gray ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็น OM 5 ก็จะมีสี Athene Grey ก็น่าจะเป็นสีนี้แหละ ถ้าเกิดเอามาเทียบกัน น่าจะเป็นสีเดียวกันกับ Sunset White Sunset White ก็จะออกแบบนวลๆขาวๆชมพู น่าจะเหมาะกับสายสาวๆที่แบบว่าอ่อนหวานนะคะ เวลามาถือในมือก็จะดูแบบดูดี ดูหรู ดูแพงประมาณนั้นค่ะ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆที่มีอยู่ด้านล่างค่ะ พวก Gesture Control Panorama Time Lapse Chrome Pano Story Mode ยังคงมีนะคะ อยู่ใน OM 5 และ OM สี่ เหมือนเดิม Beauty Mode ก็ยังมีอยู่ค่ะ Sport Mode ยังมีใช้กับแอปพลิเคชันเดิมนั่นคือ DJI Mimo และก็ในเซ็ตก็ยังคงมี Tripod ให้เหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าบอกให้ตัดสินใจต้องตัดสินใจกันที่ตรงนี้ค่ะ ราคาค่ะสำหรับราคาถ้าเป็นรุ่นเดิมของเรานะคะ ตอนนี้ไม่ใช่ OM สี่ ละ ราคาที่พิมพ์ใส่ไปให้เนี่ยก็คือ OM สี่ เอส อี ค่ะ OM สี่ เอส อี ราคา สามพันเก้าสิบเก้า บาท หรือ สามพันหนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าเกิดเป็น OM 5 ราคาเขาจะปรับขึ้นมาอีก สองพัน เหมือนเป็นค่าของตัวแกนเซลฟี่ที่ยื่นออกมา ประมาณนั้นเพิ่มอีก สองพัน บาทค่ะ ก็เป็น ห้าพันเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ถือว่ายอมรับนะคะ กว่าจะวิวัฒนาการออกมาให้เป็นทั้งไม้กันสั่น ซึ่งปกติคิดดูถ้าเกิดไม้กันสั่นแล้วยื่นออกไปเนี่ย มันก็จะลำบากเวลาเราจะเซลฟี่หรืออะไรก็ตาม เพราะต้องถ่วงดุลน้ำหนักของโทรศัพท์มือถือด้วย แต่ตอนนี้ ดี เจ ไอ เขาพัฒนาจนสามารถทำได้และตอบโจทย์แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ที่พิมพ์ขายพวกตัว OM สี่ OM 5 มาทั้งหลายเนี่ย มีแต่ลูกค้าถามว่าสามารถยืดแกนได้ไหม หรือต่อไตรพอดยาวๆได้ไหม ตอนนี้ตอบโจทย์เรื่องนี้มาก เราได้ทั้งไม้เซลฟี่แล้วก็กันสั่น ถ่ายได้ทั้งภาพและวิดีโอ จะเป็นพาโนรามาเราก็สามารถถ่ายได้ แกนไม้ที่ยื่นออกไปช่วยอะไรเราได้บ้าง บางท่านไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับไม้เซลฟี่ แกนไม้ที่ยื่นออกไป แล้วก็ต่อความยาวให้เราเนี่ยสามารถทำให้เราเก็บ สมมุติถ้าเกิดเราถ่ายวิวก็สามารถเก็บวิว แล้วก็ตัวเรา ถ้าเกิดเราเซลฟี่ตัวเองได้มากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันถ้าเกิดเราไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนค่ะ เวลาเราต้องการถ่ายหมู่เพื่อนหรือผองเพื่อน ถ้าเกิดไม้ยังสั้นเหมือนเดิมลักษณะแบบตัวนี้ เราก็สามารถได้ยืดได้แค่แขนหรือต่อไตรพอดข้างล่าง ก็จะต่อได้ไปอีกนิดนึง แต่ถ้าเกิดมีตัว OM 5 ค่ะ เวลาเรายืดแกนออกไป องศาหรือการถ่ายหมู่เพื่อนของเรา ในการเซลฟี่ก็จะได้กว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หรือประโยชน์อีกอย่างหนึ่งสำหรับท่านที่ชอบถ่ายวิดีโอ ไม่ว่าจะเล่นสเก็ตบอร์ดหรือเซิร์ฟบอร์ด หรือว่าถ่ายลูกติดตามลูก จะถ่ายแบบอาการมุดดินหรือขึ้นฟ้า แกนไม้ถ้าเกิดเขายืดได้เนี่ยค่ะ เราสามารถยืดแกนก่อน และเราก็ถ่ายพื้นดินช้อนขึ้นมาโดยที่ตัวเราเองไม่ต้องก้มลงไปได้ มันเป็นการต่อแขนของเราลงไปนั่นเอง คล้ายๆการใช้พวกโรนินนะคะ ก็มีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นในการใช้งานในการถ่ายวิดีโอต่างๆ หรือไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์ การไลฟ์ผ่านแอปยังไลฟ์ไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถใช้เป็นการสั่นแล้วก็ไลฟ์จากตัวแอปพลิเคชัน Facebook หรือว่า YouTube ได้ตามปกติค่ะ หรือจะถ่ายวิดีโอเราก็สามารถใช้ได้ตามปกตินั่นเองนะคะ โอเค นี่แหละค่ะ คือสรุปสเปคของ DJI OM 5 เทียบกับ DJI OM สี่ เอส อี เนาะ ต้องบอกว่าเป็น เอส อี ถ้ายืดออกไปจะหนักไหมครับ โทรศัพท์อะค่ะจะเกี่ยวกับน้ำหนักของโทรศัพท์ค่ะ แต่จริงๆแล้ว หมายถึงถ้าเกิดแกนไม้อะรับน้ำหนักได้อยู่แล้ว เพราะว่าตอนที่พิมพ์ดูในตัว training อะค่ะ เขาใช้เป็น iPhone iPhone Max สิบสอง Pro Max ซึ่งอยู่ได้ทั้งตอนที่เอียงลงแล้วต่อไม้ยืดหรือว่าการเซลฟี่ตัวเองแล้วก็ถ่าย คือก็ถ่ายฉิวมากเลย แต่สังเกตดูว่าเขาจะถอดเคสออกค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ การหนักนี่ก็นิดนึง แต่พอถ่ายเสร็จแล้วก็เอาถ่ายกลับมาได้ ยืดได้หดได้ค่ะคุณลูกค้า จริงๆแล้วแกนไม้ที่ยืดออกไปมีประโยชน์ค่ะสำหรับท่านที่ต้องการใช้ในการเซลฟี่เยอะๆนะคะ แต่ถ้าเกิดยังรักในตัวที่เป็นลักษณะสั้นๆ แกนสั้นๆ และประหยัดราคาก็ดูเป็น DJI OM สี่ เอส อี ค่ะ ก็จะสามารถตอบโจทย์แล้วก็ประหยัดไปได้ สองพัน บาทนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ DJI OM สี่ เอส อี ยังมีจำหน่ายอยู่หน้าช็อปของเรานะคะ หรือเช็คสินค้าหน้าสาขาก่อนได้ค่ะ ตอนนี้ยังมีจำหน่ายอยู่เท่าที่พิมพ์สังเกตแล้วก็ยังขายอยู่นะคะสำหรับ OM 5 ค่ะ รอนิดนึงสำหรับท่านที่สั่งจองมาแล้วขอบคุณที่สั่งจองกับ Phantom Thailand นะคะ เดี๋ยวของถ้าเกิดเป็นสีเทาอะค่ะ สี เอ เทน เค จะเข้าประมาณกลางเดือน รู้สึกวันที่ สิบหก เนี่ยแหละ แต่ถ้าเกิดเป็น Sunset White ก็จะเข้าอีกสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์ถัดไป รอนิดนึงนะคะ เพราะว่าของเขาจะทยอยเข้ามาค่ะสำหรับตัวนี้เราสรุปกันนิดนึงดีกว่า ถ้าเกิดท่านที่สนใจ OM 5 พิมพ์เอา in the box มาให้ดู OM 5 in the box จะได้อะไรบ้าง ก็จะได้เป็นตัวไม้ DJI OM 5 ค่ะ ได้ clamp เวอร์ชันสอง ที่น้ำหนักเบาลงนะคะ แล้วก็ได้ตัว grip tripod ก็ยังคงได้เหมือนเดิม power cable power cable ไปค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตก็คือไม่มีอะแดปเตอร์นะคะ ไม่มีมาหลายรุ่นแล้วอะแดปเตอร์ชาร์จใช้กับอะไรได้บ้าง ใช้กับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จ iPhone ได้อะแดปเตอร์ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีอยู่ในบ้านใช้ได้ หรือเป็นปลั๊กอะค่ะ ปลั๊ก ยู เอส บี ที่เดี๋ยวนี้เวลาเราซื้อปลั๊กเขาจะมีให้ไปด้วย ก็ชาร์จได้ค่ะ ตัวเก็บเป็น สอง storage แล้วก็ตัวของข้อมือค่ะ ในเซ็ต นอกจากนั้นค่ะ ตัวนี้พิมพ์ชอบมาก นี่เป็น Fill Light ก็จะสามารถใช้ได้กับตัว OM 5 ซึ่งเดี๋ยวพิมพ์ต้องลองดูก่อนรอของมา ว่ามาติดตั้ง จริงๆแล้วมันเป็นแค่ clamp แม่เหล็ก อาจจะใช้กับ OM สี่ เอส อี หรือ OM สี่ ได้ด้วย เวลาเราจะเซลฟี่ในที่มืดๆ หรือไปคอนเสิร์ตหรืออะไรแบบแสงไม่พอ เราจะมี fill ผงไฟมาสาดส่องหน้า เหมือนตัวตอนนี้ที่กำลังสาดส่องหน้าพิมพ์อยู่ค่ะ จริงๆตอนนี้ในห้องมืดมากพิมพ์เปิดแค่ไฟดวงเดียว ลักษณะแบบนี้ก็จะช่วยให้หน้าเรากระจ่างใสและมีชีวิตชีวายิ่งขึ้นนั่นเอง โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟธรรมชาติ ก็จะเดี๋ยวจะลอง test ให้ดูก่อนว่าเป็นอย่างไร แต่ว่าของถ้าเกิดเป็น fill light เนี่ยเข้าประมาณเดือนตุลาคมนะคะ ก็อาจจะกว่าจะเข้ามาก็นั่นแหละ อีกนิดนึง รอนิดนึงค่ะ แต่ว่าของจะเข้ามาแน่นอน สั่งแน่นอนค่ะ โอเค สำหรับวันนี้หวังว่าข้อมูลที่พิมพ์ได้จัดให้ไปทั้งหมด จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ หวังมากเลยตารางแบบละเอียดยิบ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 เพื่อตอบทุกคำถามที่ถามเข้ามาในแฟนเพจค่ะ ยินดีทำรับเปรียบเทียบให้สำหรับท่านใดที่มีคำถามสอบถามกันเข้ามาได้ต่อนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะรวบรวมคำถามแล้วก็เดี๋ยวพิมพ์จะพยายามทำตอบให้เรื่อยๆ แล้วก็มีทีมแอดมินช่วยทำกราฟิกสำหรับสรุปสเปคต่างๆให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามไลฟ์ของ DJI Phantom Thailand ค่ะสำหรับวันนี้หวังว่าข้อมูลที่พิมพ์สรุปให้ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านอย่าลืมนะคะแกนไม้ที่ยื่นออกไปสามารถหักแล้วก็ปรับมุมได้แต่ว่าหมายถึงว่าสุดสุดไม้ก่อนนะปลายไม้ตรงหัวบริเวณพอยืดออกไปแล้วสามารถปรับมุมก้มมุมเงยได้ค่ะก็จะทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็ที่ถามว่า Active Pad สี่จุดศูนย์ เขาปรับอะไรเขาปรับค่ะปรับให้เรนจ์ของระยะขอบภาพมันกว้างขึ้นทำให้หลุดได้ยากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับอุปกรณ์ OM 5 ที่จะมีแล้วก็มี Fill Light ด้วยนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบอกว่าขอลาไปก่อนแล้วพบกันอีกครั้งในวันศุกร์หน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวศุกร์หน้าจะหาสินค้าไม่ใช่สินค้าสิเรียกว่าของที่ระลึกมาแจกสำหรับผู้ติดตาม DJI Phantom Thailand แจกจะแจกตอบคำถามได้แจกแน่นอนนะคะเดี๋ยวศุกร์หน้าพบกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจช็อปของเราเปิดแล้วทุกสาขายินดีให้บริการไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ